สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sound Society by Alpine นะครับผม เรายังคงต่อเนื่องนะครับในกิจกรรมของ Alpine ในการให้ข้อมูลความรู้และเทคนิคในงานแข่งขันกับนักแข่งเครื่องเสียงประเทศไทยนะครับ ที่มีพระเอกอย่าง D800 H800 ที่มีความสามารถเทียบเคียงเข้ากับ Alpine F1 Status นะครับผมทางด้านหลังของผมนั้นก็เป็นรถที่เราเอามาให้ดูเป็นอย่างวันนี้ครับผมเชิญครับ คันแรกนะครับผมก็จากร้าน UDC Car Audio นะครับ คันนี้เป็นรถแข่งเช่นกันครับของทีม UDC นะครับ ก็ได้เลือกใช้ IVA D800E กับ PSA H800 นะครับในการแข่งขัน 2 ตัวนี้บอกให้เลยครับว่าเป็นสุดยอดของเครื่องเสียงติดรถยนต์ในเรื่องของเสียงเพลง คุณภาพเสียงและของเรื่องระบบภาพนะครับ คือสามารถแข่งขันได้ทั้งระบบของ SQ ที่เป็น Audio ล้วนๆแบบ 2 Channel หรือจะแข่งแบบ Multimedia ก็ได้ครับ เป็นระบบเสียงแบบรอบทิศทาง หรือจะเป็นแบบ Multimedia 2 Channel ก็สามารถทำงานได้ นี่ก็คือตัวจอนะครับ และตัวควบคุมของ H800 นะครับ สามารถซ่อนเก็บได้ครับ ในการฟังเพลงทางด้านหน้าจะเป็นตัว D800 กับ C800 ในการควบคุมนะครับ แต่ตัว Processor H800 ทางด้านหลังผมพาไปชมครับ และสุดยอด processor นะครับ Alpine รุ่น PSA H800 ก็ติดตั้งอยู่ทางด้านหลังคันนี้ครับผม เป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับ เป็นแบบอลูมิเนียม hairline มีความสวยงามหรูหรา และสามารถควบคุมทั้งระบบเสียงได้จาก processor เพียงตัวเดียว ที่มีความสุดยอดเรื่องของการปรับและคุณภาพเสียงครับผม ชมคันต่อไปครับ อีกหนึ่งคันนะครับจากร้าน China Sound สโลแกนเขาว่าไกลอีกนิดไม่ผิดหวังนะครับผมก็เป็นนิสสัน Juke นะครับได้ติดตั้งตัวซีรีส์800 นะครับตัวของเราคือ D800 และก็ H800 เช่นกัน ตัวด้านล่างเนี่ยเป็นตัว control H800 ที่ชื่อว่า C800 นะครับผมก็เป็นแบบ pop-up 1 ดิน เวลาใช้งานคู่กันระหว่าง D800 และ C800 นั้นจะสามารถติดตั้งลงในช่อง 2 ดินได้พอดี นั่นหมายความว่ารถหลายๆคันที่เป็นช่อง 2 ดินก็สามารถติด system นี้ได้อย่างง่ายๆครับ และคันนี้นะครับได้ติดตั้ง PSA H800 อีกเช่นกันนะครับอยู่ทางด้านใต้เบาะที่ผมนั่งอยู่นี่เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ ด้วยขนาดของ PSA H800 ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนั้นนะครับ ก็ทำให้คันนี้สามารถติดตั้งได้อย่างสะดวกรวดเร็วและง่ายดายและอยู่ปราณีตอยู่ใต้เบาะตรงนี้ครับผมทางด้านล่างครับ มาพบรถคันสุดท้ายของวันนี้นะครับผม คันนี้จากร้าน UDC Car เช่นกันนะครับผม ติดตั้ง PSA H800 และ C800 นะครับ แต่จะติดตั้งคู่กับ DVA 9861E ที่เป็นการเชื่อมต่อแบบ Optical เข้าหากันในคันนี้ครับผม PSA H800 ของ Alpine นั้นนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้กับวิทยุทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ 1 ก็คือ RCA เข้ามาที่ตัว processor 2 เป็นรถยนต์แบบเดิมๆ ก็คือสามารถต่อแบบ High Level Input เข้ามาได้กับ 3 นะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบ Optical นะครับ ซึ่งวิทยุตัวนี้ในรถก็สามารถส่งสัญญาณเข้ามาได้นะครับ เรียกว่า PSA H800 นั้นสามารถติดตั้งในรถทุกคัน แล้วให้เสียงที่ดีสุดยอดในแบบ Alpine นะครับผม ใครที่ไม่ได้ชมเทปคราวก่อนก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่า H800 นั้นมีฟีเจอร์ความสามารถอย่างไรบ้างสำหรับท่านที่สนใจข้อมูลสินค้านะครับแล้วไม่ได้ติดตามชมจากเทปที่แล้วนะครับ สามารถไปดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ หรือรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ Facebook ของเราที่ชื่อว่า Alpine Society นะครับหรือไปดูที่ YouTube ของเราคือ Alpine Channel นะครับคุณก็จะได้เห็นเลยครับว่า PSA H800 นั้นมีความสามารถอย่างไรในการเชื่อมต่อกับสินค้าครับผม ก็สัปดาห์นี้ผมขอลาก่อนและสัปดาห์หน้าผมเจอกันใหม่ครับ
Cameras ready, prepare to flash.
We are light in the dark, calling out for something to spark. And we'll hide in the graphite deep inside the earth and wait for the fires to start.
และนี่ก็คือ X-Sursoud ของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่บอยจากร้านแกนลีเจนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห มาทีไรก็ทำให้พวกเราเป็นเมียเจ้าพ่อตลอด
อลังการงานสร้าง
อลังการมากรถคันนี้รุ่นอะไรคะพี่บอย
เป็น Honda Odyssey RB1 ครับปี 2006 ครับ
อื
อืม
ม
อันนี้คือเป็นรถของพี่บอยเองใช่ไหมคะ
เป็นรถของลูกค้าครับ
อ๋อของลูกค้
อ๋อพี่บอยเป็นร้าน
ใช่
า
มาจากหาดใหญ่
เป็นร้าน เป็นร้านตกแต่ง
อ่า
มาจากหาดใหญ่
ร้านเครื่องเสียง
ใช่ครับ
มาเริ่มที่ภายนอกดีกว่าค่ะพี่บอยตกแต่งอะไรไปบ้างคะพี่
ตกแต่งเกือบทั้งหมดเลยถ้าภายนอกเนี่ยก็เป็น part M-Gain ครับจากญี่ปุ่น
อ
ค่ะ
แล้วก็
ืม
ล้อเป็นล้อขอบ19
ค่ะ
แล้วก็ทำเบรกคาลิเปอร์แล้ว
อืม
โอ้
ก็เปลี่ยนสีใหม่
อืม
เปลี่ยนไฟหน้าเป็นตัวนอกฝา
อืม
โอ้
ท้ายเป็นรุ่น RB2 ครับ
โอ้โ
โอ้โห
ครับผม
ห
ทั้งคันค่ะพี่คุกกี้
โอ้โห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 
หอ รถคันนี้นี่เป็นสไตล์ VIP
VIP ครับเป็นแนว wagon ครับ wagon style
วากอนหนูเห็นที่ล้อ
อืม
คือ
ชิด
ชิดและแบะมาก
เบียดแบะ
ใช่ครับ
คือคันนี้เราด้านลงด้านล่างได้มีการตกแต่งหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปด้วยหรือเปล่าคะ
ช่วงล่างคันนี้อะครับ ทำเป็นตัวปรับปีกนกครับแล้วก็ตัวปรับ camber สามารถจะทำให้ล้อมันปรับ camber ได้ลบเยอะครับเป็นล้อแบะอย่างนี้
อ๋อเป็นลบแบบแบะได้
ใช่ครับ
อืมหนูสงสัยแล้วเวลาวิ่งต้องแบะไหมถ้าคัน
เยอะ
อ่า
นี้
แบะครับ
คือวิ่งทั้งแบะแบะอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
แต่เขาก็จะมีตัวปรับให้มันสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นช่วงล่างถุงลมครับ
เป็น
อ่า
air suspension
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
โอ้โห แต่งครบเลยนะ
แต่ก็วิ่งไปแบบแบะหนูว่าเท่นะพี่
อืม อืม มันเป็นสไตล์ครับ
อืม
มันเป็นสไตล์อะ
ใช่
Style you know the
นะฮะ
แล้วเวลาเจอลูกระนาดบ้านเรา
style
ก็ปรับ
ก็กดไงขึ้น
ก็ขึ้นได้ครับ
อ๋อ
อืม
ดิฉันกำลังคิด
เขาออกแบบมาแล้วเขารู้ว่าเมืองไทยเป็นไง
แต่ถ้าเมืองนอกนี่เขาวิ่งกันแบบๆอย่างนั้นทั้งตลอดเลยไหมคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นครับ
อื
อืม
ม
หนูเคยถามเขาบอกว่ามันเท่
ใช่
คือยังไงให้ติดให้มากที่สุดอะแบะเอาขับแบบแข็งแค่ไหนอะขอให้ได้ติดพื้นอะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิหนูสงสัยว่าหนูเชื่อว่าหลายคนที่ไม่มีโอกาสได้สัมผัสได้นั่งรถที่แต่งแบบว่า VIP ขนาดนี้เนี่ยนะ เขาต้องสงสัยเหมือนหนูแน่ๆเลยว่าถ้าแบกขนาดนี้มันจะแข็งไหมโช้คมันจะเป็นยังไงไหม
ขับได้เหรอ
กระด้างไหมมันก็กระด้างกว่าปกตินิดหน่อยอะครับแต่ว่า
อืม
สำคัญที่สุดคือมันสวย
มันสวย
อืมเอาเท่
โอเค คุณผู้ชมค่ะพอเข้ามานี่นะหนูนึกถึงแบบว่าเหมือนไปแล้วก็มียากุซ่า อะไรอย่างเงี้ยใน feel ที่หนูรู้สึกนะคือรู้สึกเหมือนแบบว่าเป็นเมียยากุซ่าญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศเนาะแล้วชุด
อืม
อืม
ที่นั่งเนี่ยคือจะมากิน สุราไทยอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะต้องจิบไวน์เท่านั้น
แล้วก็กว้างขวางมากเลยพี่แป้งเหมือนรถลิมูซีนเลยอ่ะ
เออใช่ค่ะรถภายนอกเนี่ยเป็นสีฟ้า
ครับ
ตัวนี้นี่กี่รอบแล้วที่เปลี่ยนต้องถามคันนี้ก่อน
สีเดิมไหมคะ
สีเดิมหรือว่ายังไง
อืม อันนี้เป็นสีฟ้าครับตอนแรกเป็นสีดำ
อืมคือสีเดิมมาเป็นสีดำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกข้างนอกเป็นสีฟ้าในเมื่อข้างในยังคงเป็นดำส้ม
อืม
โอ้
คือก็อยากให้ภาพลักษณ์มัน
ดู contrast กันมากเลยนะหนูว่า
เออ
ให้ภาพลักษณ์มันดูไม่ดุจนเกินไปออกหวานๆนิดๆนะครับแล้วก็เจ้าของรถใช่
หวานเหรอ ขับไปแล้วหวานเหรอหนูว่า
ใช่ครับ แล้วก็เจ้าของรถเนี่ยเขามีลูกเพิ่งมีลูกเล็กด้วยครับ
อ๋อ
ไม่อยากให้โหดเกินไปนะ
อืมเพราะว่าข้างนอกเนี่ยคุณผู้ชมเปิดไปจะดูแบบ
อืม
สบายๆดูเหมือนเปิดเข้ามาแล้วข้างในจะต้องเป็นสีขาวหวานๆรถผู้หญิงไม่จ้ะ
ไม่จ้ะ
เปิดเข้ามาเป็นดำส้มเลยนะคะ
อืม คนเนี้ยกินกรีนสลีนว้าว
ส่วนคนนี้ไม่ได้กินกลีเซอรีนอ่ะหุย
งั้นกินเถอะ